ทุเรียนสี่ปี วันนี้มาเยี่ยมชมทุเรียน สวนทุเรียนของพี่สาว พี่สาวแฟน สวยงามมากเลยต้นมันสมบูรณ์ ไหนๆวันนี้เราก็มาแล้ว จะเอเห็นลูกทุเรียนสองลูก ว้าว นี่นะ โอ้ ทุเรียนสาวติดลูกปีแรก อืม สี่ลูกเลย จะลักตัดเลยไหมเนี่ย ของเขาไปอยู่รักเลย <laughs> จะขึ้นได้ไหมล่ะคุณพี่
ได้อย่างเงามัน
เออ เอาเขาจะได้เห็น ไอ้ผู้ใดเนาะบอกว่าอัน อันย่านเด้บ่กล้าขึ้นต้นทุเรียนเพิ่นว่า นี่เบิ่งเลยนี่ อ้าว หนึ่ง ทุเรียนสาว นี่ตัดทุเรียน
มีตัดตัวไหน ตัวน้อยๆดำๆแม่นวะ
อ่า
เอามันสุกมันแก่แล้ว
เอาดูที่ดูที่ลูกเล็ก สองลูก
มาลักเอาเจ้าของเขาไปอยู่
เออ มาลักเอาเจ้าของเขาไปอยู่